ไม่ออกงานขายใด ๆ เลยเป็นระยะเวลา 2 ปี เราจะอยู่อย่างไรนะครับ สวัสดีครับ อยากรู้เรื่อง Otop ต้องเชวงเรือโบราณนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมเชวงเรือโบราณด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในครั้งต่อไปนะครับ หรือถ้าหากว่าพี่น้องต้องการที่จะพูดคุยกับเชวงโดยตรงก็นี่เบอร์นี้ได้เลยหรือ add ไลน์นี้ก็ได้เพื่อง่ายต่อการสื่อสารนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ผมจั่วหัวข้อว่าถ้าเราไม่ได้ออกงานขายใด ๆ เลยนะครับ เป็นระยะเวลา 2 ปี เราจะอยู่อย่างไร และเราจะหาออเดอร์หรือยอดขายจะเข้ามาอย่างไรนั้น นี่คลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเชวงเรือโบราณได้ทำการพิสูจน์มาแล้วว่าที่ผ่านมานะครับ ช่วงระยะเวลา 2 ปีนี้รวมถึงณวันนี้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 2 ปีเชวงเรือโบราณไม่ได้ออกงานใด ๆ เลยนะครับ อยู่แต่บ้านรับออเดอร์แต่อยู่ที่บ้านนะครับ งานอีเวนต์ใด ๆ ก็ไม่เคยออกเลยเป็นระยะเวลา 2 ปีนั้นเชวงอยู่ได้นะครับ ก็ด้วยสืบเนื่องมาจากเชวงเรือโบราณก็คือตัวผมนะครับ ได้ทำสื่อออนไลน์นะครับ มุ่งเน้นขายเรื่องออนไลน์โดยตรงนะครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าการขายออนไลน์นั้นนะครับ ถ้าหากเราใส่ใจหรือรู้ช่องทางแล้วนะครับ ลูกค้าที่แปลกๆใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเดินงานในเมืองทองเลยนะครับ มันอีกเยอะมหาศาลมากในทั่วประเทศไทยนี้นะครับ ผมไม่ต้องออกงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่มันก็มีลูกค้าที่ติดตามงานของเราหรือติดตามงานเรือก็แล้วแต่นะครับ ที่เขา search หา keyword ของคำว่าเรือจำลองนะครับ มันก็จะโผล่คลิปของเชวงเรือโบราณขึ้นมานะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นช่องทางในการขายของผมอีกช่องทางหนึ่งในสื่อโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ฉะนั้นทำไมเชวงนะครับ ถึงต้องมาจุดไฟคน Otop และก็พูดคุยกับพี่น้องชาว Otop อยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยเรามีช่องทางอีกช่องทางนะเว้ยเฮ้ยเรามีช่องทางหลายช่องทางนะครับว่าเราทำสื่อออนไลน์นั้นเราทำอย่างไรนะครับ พี่น้องการทำสื่อออนไลน์ที่ดีนะครับ และรู้ช่องทางที่ดีแล้วนะครับ ย่อมมีหนทางของการค้าขายของเรานั่นเองนะครับ พี่น้องโดยที่เราไม่ต้องไปออกงานอีเวนต์อีกแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยต่อการออกงานใดๆอีก โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งง้อหรือต้องไปว่าวอนกับเจ้าหน้าที่ในแต่ละโซนในแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เราออกงานนั้นนะครับ ต้องไปแย่งกันจับฉลากก็ดี แย่งกันไปคัดสรรเพื่อที่เราจะได้ไปออกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานของส่วนของภูมิภาคก็ดี หรืองานของส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นที่เมืองทองหรือห้างต่างๆนะครับ ล้วนแล้วนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ และในโลกปัจจุบันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ พี่น้องถ้าไม่โกหกตัวเองนะครับ พี่น้องจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าที่ผ่านมาในรอบการออกงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ เราต้องเก็บข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ว่าแต่ละครั้งนะครับ มันเหมือนเดิมไหม ในรอบปีนี้กับปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนู้นนะครับในการออกงานในสถานที่เดียวกันนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเราไม่โกหกตัวเองนะครับและต้องยอมรับความจริงว่ามันเปลี่ยนจริงๆโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนั้นพี่น้องก็ต้องมาใส่ใจเกี่ยวกับทางด้านการทำสื่อออนไลน์นะครับสื่อออนไลน์มีมากมายหลายสื่อ ฉะนั้นเราต้องรู้สื่อที่เราจะสื่อลงไปว่าเราจะสื่อออนไลน์ทางช่องไหนดีนะครับพี่น้องเพื่อประสบความสำเร็จในยอดขายก็ดีหรือยอดออเดอร์ก็ดีที่จะติดตามเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนออกบูธอีกเลยนะครับพี่น้องเพราะงั้นก็อยากจะให้พี่น้องลองพิจารณาการทำสื่อออนไลน์อย่างจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งซิว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะครับพี่น้องนะครับมันไม่ใช่แต่ว่าเฮ้ยผมทำไม่เป็นฉันทำไม่เป็น ผมไม่รู้เรื่องการตัดต่อฉันไม่รู้เรื่องการตัดต่อซึ่ง ทุกๆคนก็ไม่ได้เป็นมาแต่โดยกำเนิดอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่ผ่านๆมาว่าเชวงเรือโบราณก็ไม่ได้เป็นโดยที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นโดยกำเนิดเช่นกันนะครับเราต้องมาเรียนรู้เรียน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 เพื่อให้มันซึมซับของการเรียนนะครับว่าเราต้องการเรียนอะไรเราต้องการสื่ออะไรกับ สื่อออนไลน์ใช่ไหมครับพี่น้องเพราะงั้นมันก็ไม่ยากเกินไปที่เราจะริเริ่มที่จะทำจำไว้นะครับพี่น้อง ในโลกปัจจุบันนี้กับโลกอนาคตนะครับปลาเร็วนะครับกินปลาช้าเรายิ่งช้าเท่าไหร่นะครับคนอื่นก็เอาไปแดกไปหมดแล้วนะครับยิ่งช้าเท่าไหร่เราต้องยิ่งเหนื่อยในการทำสื่อออนไลน์มากขึ้นเท่านั้นนะครับพี่น้องแต่ถ้าหากว่าพี่น้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เริ่มในวันนี้นะครับโดยที่ยังไม่มีคู่แข่งขันของเราในประเภทสินค้าของเราในประเภทหมวดเดียวกับเรานั้น นะครับมันยังน้อยอยู่พี่น้องก็ไม่เหนื่อยที่เราจะต้องไปคุกแข่งขันกับรายอื่นๆที่มันเริ่มที่จะทำสื่อออนไลน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองพิจารณานะครับใส่ใจเรื่องการทำสื่อออนไลน์สักนิดหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วนะครับเราต้องทำอย่างไรเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเบอร์ต้นๆหรือคนที่ริเริ่ม ในการทำสื่อออนไลน์ก่อน ทำก่อนได้เปรียบทำก่อนกินก่อนนะครับอิ่มก่อนนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่ารอรอรอ นะครับ แล้วเมื่อไหร่ นะครับ การทำสื่อออนไลน์มันเร็วมากนะครับวันนี้เราทำอย่างนี้ ภายใน1เดือนข้างหน้าหรือ2เดือนข้างหน้ามันเปลี่ยนแล้ว ใช่ไหมครับพี่น้องเราต้องตามนะครับตามสื่อออนไลน์หรือตามเทคโนโลยีให้ทันเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อจุดประโยชน์สูงสุดของเรานั่นเองนะครับพี่น้องนะครับก็ลองพิจารณาดูด้วยว่าเราควรที่จะได้เวลาริเริ่มในการทำสื่อออนไลน์อย่างจริงๆจังๆสักทีแล้วหรือยังนะครับพี่น้องไม่ใช่สักแต่ว่าต้องการมุ่งเน้นนะครับออกแต่งานอีเวนต์ซึ่งในการออกงานอีเวนต์ต่างๆที่ผ่านมาพี่น้องก็ บางท่านก็เจ็บตัวกลับมาแต่ผมก็เห็นใจนะครับ มันก็ต้องออก ใช่ไหมครับถ้าเราไม่ออกมันก็ไม่มีช่องทางไหนอื่นอีกเลยที่ผ่านมานะครับเพราะงั้นผมถึงต้องมาจุดไฟพี่น้องชาวโอทอปด้วยกันว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนในการทำสื่อออนไลน์อย่างจริงจังเพื่อประโยชน์สูงสุดของเรานั่นเองนะครับพี่น้องครับก็ลองฝากพี่น้องไปพิจารณานะครับตรึกตรองคิดให้หนักคิดให้ไกลนะครับว่าโลกปัจจุบันนี้มันต้องการสื่อไปทางใดก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับว่าเราต้องกล้าที่จะก้าวข้ามในบริบทที่เป็นอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ นะครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องชอบก็กดแชร์กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเชวงเรือโบราณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชวงเรือโบราณมีพลังในการมาจุดไฟกับพี่น้องชาวโอทอปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่อที่พี่น้องชาวโอทอปจะได้มีที่ยืนที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับพี่น้องครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปถัดไปของผมต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ